กว่า แปดร้อย ปี ภายใต้ชื่อของราชวงศ์โจว แผ่นดินจีนต้องเผชิญทั้งความวุ่นวายและความสุขสงบ รวมเป็นหนึ่งจึงแตกแยก เมื่อแตกแยกกลับใฝ่หาความเป็นหนึ่งเดียว สองร้อยห้าสิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล อี้เหริน ราชบุตรตกยากต้องเป็นองค์จำนำที่นครหานตานแห่งแคว้นจ้าว ได้หลบหนีกลับคืนสู่แคว้นฉิน ท่ามกลางสงครามระหว่างฉินและจ้าว โดยการช่วยเหลือของหลี่ปู้เหว่ย พ่อค้าหัวใส โชคชะตาของแผ่นดินถูกนำพากลับสู่แคว้นฉิน พร้อมกับทารกน้อยที่กลับสู่มาตุภูมิ อิงเจิ้ง ผู้ที่ต่อมาเรารู้จักเขาในนาม จินซีฮ่องเต้ สองร้อยสามสิบแปด ปีก่อนคริสตกาล ฉินหวางเจิ้งขึ้นสู่บัลลังก์ หลังจากการจัดการเรื่องภายในอันแสนวุ่นวายเสร็จสิ้น สายตาของอิงเจิ้งได้มองออกไปภายนอกนครเสียนหยาง สู่ชายทะเลตะวันออกของทวีป เป็นเวลาเดียวกับที่แคว้นต่างๆกำลังอ่อนแอลง โดยเฉพาะแคว้นหาน เจ้า และเว่ย ที่อยู่ติดกัน และต่างได้รับความเสียหายจากแคว้นฉินเป็นเวลานาน แคว้นแรกที่ต้องยึดก็คงต้องเป็นหนึ่งในสามแคว้นนี้ สองร้อยสามสิบหก ปีก่อนคริสตกาล หลี่ซือ สมุหนายกก็ได้แนะนำเว่ยเหลียว ผู้มีสติปัญญาคนหนึ่งให้กับฉินหวางเจิ้ง เว่ยเหลียวได้กล่าวแนะนำพระองค์ว่าการที่พระองค์จะปราบแคว้นทั้งหกแคว้นคงต้องเผชิญกับการรวมตัวของสัมพันธมิตรเป็นแน่ ควรใช้แผนจรชนในการติดสินบนขุนนางในแต่ละแคว้น ให้ราชการในแต่ละแคว้นฟั่นเฟือนไป เป็นการบั่นทอนกำลังและสกัดกั้นการร่วมมือได้เป็นอย่างดี ฉินอ๋องพอพระทัยนัก ตั้งเว่ยเหลียวเป็นผู้บัญชาการทหารทั้งปวง แม้จะมีบางช่วงเวลาที่เว่ยเหลียวรู้น้ำใจฉินอ๋องดี หนีออกจากนครเสียนหยาง แต่ฉินอ๋องก็ตามตัวกลับมารับราชการ ในปีเดียวกันนี้ แคว้นจ้าวได้เปิดศึกกับแคว้นเยี่ยน โดยส่งแม่ทัพผังนวลไปยึดเมืองหลี่หยางของเยี่ยนไปครอง เยี่ยนจึงขอความช่วยเหลือมายังแคว้นฉิน ฝ่ายแคว้นฉินซึ่งบาดหมางกับแคว้นจ้าวอยู่ ก็ส่งสามแม่ทัพ หวังเจี้ยน หยางตวนเหอ และหวนยี่ไปช่วยตีดินแดนกลับคืนมาได้ สองร้อยสามสิบสี่ ปีก่อนคริสตกาล หลังจากเกิดภัยแล้งที่แคว้นฉิน ฉินตัดสินใจแก้ปัญหาโดยการตีแคว้นอื่นเพื่อแสวงหาทรัพยากร จึงส่งแม่ทัพหวนยี่ไปตีแคว้นจ้าว ทัพของหวนยี่โจมตีผิงหยาง หรือเมืองหลินเฝิน มณฑลซานซีในปัจจุบัน และหวู่เฉิง ฆ่าทหารและเชลยเจ้ากว่าแสนคน หวนยี่เดินทัพต่อไปไม่หยุดยั้ง เจ้าหวางจึงตัดสินใจเรียกแม่ทัพหลี่มู่ ผู้กรำศึกและสร้างชื่อเสียงมากที่สุดในเวลานั้น ผลงานของหลี่มู่คือการตระเวนชายแดนทางตอนเหนือ ต่อต้านพวกซงหนู การอาละวาดในดินแดนทางภาคเหนือของหลี่มู่ ทำให้ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีจากนั้น พวกอาณารยชนทางเหนือไม่กล้าเข้ามาก่อความวุ่นวายในดินแดนเจ้าอีกเลย ทัพของหลี่มู่ลงมาเผชิญหน้ากับทัพฉินที่กำลังใจเต็มเปี่ยม ข้อเท็จจริงนี้หลี่มู่รู้ดีจึงใช้การตั้งมั่นรับอย่างเหนียวแน่น หวนยี่เห็นดังนั้นก็ใช้แผนล่อเสือออกจากถ้ำ ส่งกำลังทหารเข้าตีเมืองเฟยเพื่อจะลอบเข้าตีค่ายหลักของหลี่มู่ให้สิ้นซาก เหล่าขุนนางเจ้ากระวนกระวายใจจะให้หลี่มู่ยกไปช่วยเมืองเฟย แต่หลี่มู่ไม่คิดเช่นนั้นเขากลับตั้งมั่นอยู่ หวนยี่เห็นว่าหลี่มู่ยังนิ่งอยู่ก็ส่งทหารเข้าตีเมืองเฟยเพิ่มอย่างขาดสติ หลี่มู่เห็นว่าสถานการณ์สุกงอมกำลังทหารในค่ายหลักของฉินเริ่มน้อยลงจึงสั่งโจมตีทันทีและแบ่งกำลังอีกส่วนหนึ่งรอซุ่มโจมตีหวนยี่ขณะกลับมาช่วยค่ายหลัก ผลของการซ้อนกลครั้งนี้คือทหารฉินที่ตายเกลื่อนแผ่นดินหวนยี่กลัวความผิดจึงหนีไปแคว้นเยี่ยน สองร้อยสามสิบสอง ปีก่อนคริสตกาลหลี่มู่สามารถตีโต้และชิงเมืองที่เสียคืนมาได้หลายแห่งความพ่ายแพ้ครั้งแรกในรัชสมัยของอิงเจิ้งครั้งนี้ทำให้เขาต้องประเมินแคว้นเจ้าและหลี่มู่อีกครั้งแม่ทัพที่เก่งที่สุดจึงถูกเรียกตัวมาเพื่อเผชิญหน้ากับหลี่มู่ หวังเจี้ยน และเว่ยเหลียวเองก็ได้ใช้แผนติดสินบนโดยใช้เงินติดสินบนก้อไข่สมุหนายกแคว้นเจ้าเพื่อให้หาจังหวะคอยกำจัดหลี่มู่แม่ทัพเทพออกจากสมรภูมิ สองร้อยสามสิบสาม ปีก่อนคริสตกาลแคว้นหานยอมสามิภักดิ์ต่อฉินโดยยินยอมเฉือนดินแดนหลายแห่งให้กับฉินและยังมีของขวัญอันทรงคุณค่าจากแคว้นหานถูกส่งมายังแคว้นฉิน เมื่อหานหวางอันได้ปฏิเสธผู้ทรงภูมิปัญญาที่นามว่าหานเฟยแต่ฉินหวางเจิ้งได้อ่านตำราหานเฟยจือที่เขียนโดยหานเฟยก็รู้สึกชอบใจจึงขอตัวหานเฟยมาที่แคว้นฉิน หานหวางอันก็ส่งให้ด้วยความนอบน้อม หานเฟยเป็นที่ชื่นชอบของฉินอ๋องเป็นอย่างมากทั้งสองสนทนาแนวทางในการปกครองบ้านเมืองหามรุ่งหามค่ำทำให้หลี่ซือสมุหนายกแคว้นฉินเพื่อนเก่าและศิษย์จากสำนักเดียวกันเกิดความอิจฉาใส่ความว่าแท้จริงแล้วหานเฟยจงรักภักดีต่อแคว้นหานและการมาครั้งนี้อาจจะมีวาระซ่อนเร้นอีกก็ได้ ฉินอ๋องจึงสั่งขังหานเฟยทันทีหานเฟยไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเขียนฎีกาถวายชี้แจงความบริสุทธิ์ฉินอ๋องอ่านแล้วชอบใจก็สั่งปล่อยตัวแต่หลี่ซือรู้ข่าวก่อนสั่งคนกรอกยาพิษจนหานเฟยตายในคุกแล้วเข้ามากราบทูลว่าหานเฟยฆ่าตัวตายเพราะสำนึกในความผิดที่โป้ปดพระองค์เช่นนั้น แต่ใครเล่าจะรู้ว่าจุดจบของหลี่ซือเองก็ไม่ต่างจากหานเฟยเมื่อต่อมาหลังจากสิ้นรัชกาลจินซีฮ่องเต้หลี่ซือก็ถูกกำจัดโดยขันทีเจ้าเก่าด้วยข้อหาเดียวกัน สองร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ฉินหวางเจิ้งส่งกองทัพนำโดยแม่ทัพเถิงเข้ายึดผนวกแคว้นหานได้อย่างง่ายดายตั้งให้เป็นจังหวัดอิงชวน สิ้นสุดแคว้นหานในปีนั้นหานหวางอันถูกเลี้ยงดูเป็นอย่างดีแต่ก็ถูกประหารในที่สุดเมื่อเหล่าเครือญาติหานหวางอันก่อกบฏ และในปีเดียวกันนี้ที่ฉินหวางเจิ้งได้โอรสองค์เล็กนามหูไห่ ผู้ที่ได้แสดงสติปัญญาตรงกันข้ามกับผู้เป็นบิดาจนสิ้นชาติราชวงศ์ในไม่กี่ปีต่อมา ในปีถัดมาฉินสบโอกาสที่แคว้นเจ้าประสบภัยธรรมชาติทั้งแห้งแล้งและแผ่นดินไหวจึงส่งทัพเข้าล้างตาแคว้นเจ้านำโดยแม่ทัพหวังเจี้ยนและรองแม่ทัพหยางตวนเหอ แม้ว่าหวังเจี้ยนจะเป็นแม่ทัพที่เก่งที่สุดในฉินเวลานั้นแต่ก็ไม่สามารถเข้าถึงหานตาลเมืองหลวงแคว้นเจ้าได้เมื่อถูกต่อต้านอย่างเข้มแข็งจากหลี่มู่ ทั้งสองทัพตั้งยันกันอยู่นานนับปีจนฉินคิดว่าต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อกำจัดหลี่มู่ออกให้พ้นทางและนั่นเองที่แผนของเว่ยเหลียวถูกนำมาใช้ก็ใครที่ได้รับสินบนจากฉินก็ได้เข้าไปทูลต่อเจ้าหวางเซียนว่าหลี่มู่คิดกบฏ แกล้งตั้งยันทัพเป็นเวลานานและแอบมีการเจรจากับหวังเจี้ยนอยู่เรื่อยๆ เจ้าหวังเซียนหลงเชื่อก็สั่งปลดหลี่มู่แต่หลี่มู่ก็ไม่ยอมคืนกำลังให้จึงเป็นการตอกย้ำข้อหากระด้างกระเดื่อง หลี่มู่จึงต้องออกจากสนามรบด้วยคำสั่งประหารชีวิตในที่สุด เมื่อเหล่าทหารเห็นผู้เป็นนายต้องตายโดยหาความผิดไม่ก็ไม่มีกำลังใจจะสู้รบทหารจากกองกำลังอื่นที่มาเสริมก็ไร้ประสบการณ์ในที่สุดก็พ่ายให้กับแม่ทัพหวังเจี้ยน เจ้าหวังเซียนคิดขอความช่วยเหลือจากแคว้นอื่นแต่ก็ใครก็ทูลทัดทานไว้ว่าไม่มีผู้ใดจะช่วยได้ ควรยอมจำนนต่อแคว้นฉินเสียเถิด เจ้าหวังเซียนก็ยอมเปิดประตูออกสามิภักดิ์ต่อฉินในที่สุดเหลือเพียงเจ้าเจียพี่ชายต่างมารดาที่ไม่ยอมแพ้หนีออกไปตั้งแคว้นใหม่ที่เมืองใต้ทางตอนเหนือ ฝ่ายก้อไคก็ขนทรัพย์สินมหาศาลย้ายไปอยู่แคว้นฉินเพื่อเสพสุขที่นั่นแต่เคราะห์กรรมทำให้ถูกปล้นและถูกสังหารระหว่างทางข่าวถูกกระพือออกไปว่าถูกปล้นโดยคนของหลี่มู่ที่ยังเจ็บแค้นต่อการกระทำของก้อไค บางตำราว่าหลี่มู่ถูกประหารชีวิตก่อนหน้าศึกนี้และหลังจากทัพหยางตวนเหอเข้าตีเมืองผิงหยางแตกหวังเจี้ยนก็เข้าหานตานได้อย่างง่ายดายเมื่อ สองร้อยยี่สิบแปด ปีก่อนคริสตกาล หลังจากเสร็จศึกอิงเจิ้งก็เสด็จไปยังแผ่นดินเกิดให้รางวัลคนที่เคยเมตตาและลงโทษคนที่เคยดูหมิ่นเหยียดหยามเมื่อครั้งตกเป็นทายาทองค์ประกันในแคว้นเจ้า สองแคว้นแรกผ่านไปสายตาของอิงเจิ้งเริ่มมองเห็นชายทะเลตะวันออกชัดเจนขึ้น แต่เมื่ออยู่สูงขึ้นเท่าใดอันตรายก็เข้าใกล้มากขึ้นเมื่อโลกนี้มีชายที่ชื่อจิงเคอชายที่พร้อมจะฝากชื่อไว้ในแผ่นดินในฐานะจอมยุทธผู้สังหารฉินหวางเจิ้งโดยไม่ต้องใช้กองทัพแม้แต่คนเดียว ติดตามตอนต่อไป